ประเด็นเรื่องของการแก้ไขข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำประชามติเพื่อยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลที่แถลงต่อที่ประชุมรัฐสภา แล้วมันน่าสนใจเพราะว่าอาจารย์บวรศักดิ์บอกว่าการเลือกตั้งหลังยุบสภาเนี่ยพี่สำราญเราต้องกาบัตรเลือกตั้งสี่ใบ
ครับ
หนึ่งในนั้นมีเรื่องการทำประชามติด้วยว่า
ใบที่สี่
จะเลิกหรือไม่เลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่
เอ่ออันนี้แหละ เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันโอ้โห ทั่วประเทศตอนนี้ในหมู่นักวิชาการนะ
ค่ะ
นักการเมืองด้วย เรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับ เกิดข้อทุ่มเถียงจริงๆว่า
อือฮึ
แบ่งฝ่ายกันแล้วตอนนี้
คือยกเลิกแล้วมันจะได้ประโยชน์จริงหรือเปล่า เข้าทางฮุนเซนไหมหรือยังไง
อ่า หนึ่งยกเลิกหรือไม่
ค่ะ
สองจำเป็นต้องทำประชามติไหมนี่ไปถึงขนาดนั้นแล้ว
เออ ใช่ใช่ใช่
อ้าวคุยเรื่องนี้เราจะเปิดรับทุกฟังทุกทุกสายทุกฝ่าย
ค่ะ เอาละค่ะ
นะ
เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญท่านนี้ก่อนนะคะ ต้อนรับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมนะคะ ประธานพรรคไทยภักดี วันนี้ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมิวครับพี่สำราญครับท่านผู้ชมครับ
เวลาอาจจะกระชับนิดแต่ว่าเอาสองประเด็นเลยอย่างที่ผมเกริ่นมากับน้องเหมียวนะว่าหนึ่งส่วนตัวคุณหมอวรงค์ยังยืนยันไหมว่าควรจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ เพราะจุดยืนนี่แสดงมาแล้วแหละเรารู้แล้วยังยืนยันไหมครับ
ผมผมยังยืนยันว่าปัญหา เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลไทยจะต้องยกเลิกผมยังยืนยันนะฮะเพราะผมมองว่าวันนี้สิ่งที่ฝ่ายที่ได้ประโยชน์ก็คือฝ่ายกัมพูชา
ยกเลิก ครับ
ค่ะ
เราเป็นฝ่ายที่เสียประโยชน์เอาหลักคิดง่ายๆแล้วกันว่าการที่กัมพูชาอ้างอิง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และอิงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่ทีมหรือว่าคณะกรรมการฝ่ายไทยเคยรับรองไว้
อือฮึ
แล้วก็วันนี้ในเชิงเทคโนโลยีแล้วเนี่ยแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเนี่ยทุกประเทศสามารถทำได้ดังนั้นมันถึงเวลาที่จะต้องมาเริ่มต้นในการเจรจากันไปไม่ใช่ไปยึด เอ็ม โอ ยู โดยเฉพาะ
ครับ
สี่สิบสาม ในส่วน สี่สิบสี่ นี้เรารับรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการลากเส้นนู่นไปถึงเกาะกูดมันมันผิดหลักการของกฎหมายทางทะเลที่เป็นหลักสากล
อืม
ดังนั้นผมยืนยันนะครับว่าเราจะต้องยกเลิก
นิดเดียวคุณหมอครับ
ประเด็นที่อยากจะต้องพูดคุยผมย้ำอีกนิดหนึ่งก่อนนะครับพี่กำลังครับ
เชิญเชิญครับ
ที่ท่านอาจารย์บวรศักดิ์มาพูดถึงบัตรสี่ใบอ่ะ
อืมอืม
อันนั้นมันติดอันตรายที่นำสู่การทำประชามติเพราะ
อืม
อ้าวเหรอคะ
ผมเชื่อว่าประชาชนเข้าใจน้อยมากและอาจจะนำไปนำไปสู่ผลที่มันเกิดขึ้นแล้วเกิดปัญหาต่อประเทศชาติของเราในอนาคตครับ
อ๋อคือคุณหมอวรงค์มองว่าโดยส่วนตัวคิดว่ารัฐบาลต้องยกเลิก
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าให้คนออกไปทำประชามติถูกไหมคะ
ถูกต้องเหตุผลก็คือว่าตอนที่คุณทำลงนามกันนะรัฐบาลคุณทำกันเองคุณยังไม่แจ้งรัฐสภาเลยแล้วคุณไม่เคยปรึกษาประชาชนทั้งสี่สามและสี่สี่ในเมื่อรัฐบาลทำเองทำไมจะต้องมาโยนภาระให้ประชาชน
ครับ อืม ครับ
จุดที่ผมย้ำประชาชน นิดเดียวนะให้เห็นภาพนิดหนึ่งคือการที่โยนภาระให้ประชาชนทั้งทั้งที่ประชาชนเนี่ยไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้มีคนที่เข้าใจจริงๆน้อยมาก
ใช่
ถ้ามันเกิดขึ้นผิดพลาดขึ้นมาเรามีแต่เจ้ากับเจ๊งเนี่ย
เจ้ากับเจ๊ง
เท่ากับว่ารัฐบาลไทย ล็อก เอ็ม โอ ยู ไว้กับประชามติเลยนะ
อืม
การที่คุณเอา เอ็ม โอ ยู ไปล็อกกับประชามติถ้าผลมันออกมาไม่เป็นไปตามที่เราคาดหมายเราขยับอะไรไม่ได้เลย
ครับ
คนก็จะอ้างประชามติตั้งปุ๊บอนาคตเราก็ขยับอะไรไม่ได้เลยทำไมคุณไปล็อกกับประชามติทำไม คุณล็อกแค่รัฐบาลเท่านั้นเองเนี่ยมันสามารถยัง
แม้ก็ แม้แม่หมอวรงค์จะบอกว่าแม่หมอวรงค์บอกว่าเห็นด้วยการยกเลิก
หลวมๆได้
เอ็ม โอ ยู สองฉบับ และประชามติก็บอกว่าให้ยกเลิกประชามติคุณหมอก็ยังไม่สบายใจเพราะเอาไปผูกมัดกับประชามติอย่างนั้นใช่ไหม
เราผูกมัดประชามติแล้วเราเสียเปรียบ
อืม
เราเสียเปรียบจริงๆ มันการทิ้งไพ่โง่ของของประเทศไทยเลยนะ ผมยกตัวอย่างให้ให้พิจารณาอย่างนี้ ถ้าสมมติผลประชามติบอกให้ยกเลิก
อ่า
โอเคมันพอแก้มนะเราถือว่าเราแค่แค่เจ้าเพราะว่าเราต้องการจะยกเลิกอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าบังเอิญมีพรรคการเมืองบางพรรคใช้หัวคะแนนเพราะประชาชนไม่เข้าใจ ว่าให้เซ็นบอกว่าไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะ
อืม
เท่ากับว่าต่อไปนี้ เอ็ม โอ ยู เรายกเลิกไม่ได้เลยนะ
อ๋อเพราะเป็นประชามติ
มันถูกล็อกด้วยประชามติเราจะยกเลิกอะไรไม่ได้เลยในอนาคตมันเข้าทางคุณเซนเลยอ่ะคุณเซนตีขิมเลยคุณเซนไม่ต้องทำอะไรเลยปล่อยให้ประเทศไทยมาติดล็อกตัวเองไว้อ่ะอย่างเงี้ยเรามีแต่เสียกับเสีย
ฮะ เอาจริงๆฮุนเซน
แต่การที่รัฐบาลยกเลิกมันสามารถเปลี่ยนรัฐบาลอ่ะแต่ถ้าสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลงมันสามารถเจรจาได้ตลอด
ฮุนเซนเนี่ยเขาอยากให้เลิกหรือไม่เลิกคุณหมอว่า
คุณเซนไม่ต้องการให้ยกเลิก ผมผมยกตัวอย่างเมื่อสักสองวันที่ผ่านมาเนี่ยสองสามวันื
ไม่ต้องการให้ยกเลิก อ ม
ที่โฆษกกระทรวงการยุติธรรมของของคุณเซนที่ออกมาแถลงว่าเรามายกเลิกฝ่ายเดียวไม่ได้ มันสะท้อนเลยว่าเห็นไหมเขาไม่ต้องการให้ยกเลิกเขาถึงอ้างกฎบัตร ของสหประชาชาติมาตราหนึ่งร้อยสองอ่ะ
อืม
ที่เรายกเลิกฝ่ายเดียวฝ่ายเดียวไม่ได้เขาอ้างนะแต่จริงๆแล้วเรายกเลิกได้
ครับเรายกเลิกได้
อืม
แต่ก็มีบางคนบอกว่าถ้ายกเลิกไปแล้วก็อาจจะไปเข้าทางฮุนเซนก็ได้นะคะคุณหมอ เพราะมันก็จะไม่มี
อ่า
เขา
ตัวที่แบบเป็น
เขาเขาเสียงดังนิดนึงนะผมเสียงไม่ชัดครับ
อ๋อมีมีบางกระแสที่มองว่าถ้ายกเลิก เอ็ม โอ ยู ไปแล้วเนี่ยอาจจะไปเข้าทางฮุนเซนก็ได้ คุณหมอมองแบบนั้นไหมคะ
มองไม่ออกใดๆเลยว่าไปเข้าทางคุณเซนตรงไหน
อืม
เออ
เราก็ยึดหลักกฎหมายสากลและยึดหลักแผนที่หนึ่งเหลือห้าหมื่นของเรา ไม่มีอะไรเลยฮะที่เราจะเสียเปรียบคุณเซน แต่ไอการที่ทำ เอ็ม โอ ยู ที่ที่ล็อกตัวเราไว้ในเงื่อนไขบางอย่างเราเสียเปรียบนะ
คือคือนักวิ
มันจึงไม่แปลกใจที่คุณเซนที่ออกมาขู่ว่าให้โฆษกโฆษกออกมาขู่ว่าเรายกเลิกไม่ได้แต่ผมยืนยันว่าอนุสัญญาเวียนนาเรายกเลิกได้เพราะคุณเซนละเมิดข้อตกลงมาตลอดจึงทำให้เราสามารถ
ยกเลิกได้ครับ
ยกเลิกฝ่ายเดียวได้
คือฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยการยกเลิกนักวิชาการภาคประชาสังคมโน่นนี่นั่นเขาบอกว่าถ้ายกเลิกแล้วเราไม่มีกรอบในการเจรจา
ใช่
ทีนี้เขมรจะไปศาลโลกอย่างเดียวเออาก็ไปศาลโลกอะไรประมาณนี้คุณหมอคิดว่าฟังได้ไหม
ฟังไม่ขึ้นหรอกฮะเพราะว่าเราไม่ได้รับรองศาลโลกเราไม่ได้ลงลงปฏิญาบันกับศาลโลกไว้งั้นคุณจะเอาเราไปศาลโลกเราไม่ไปเพราะว่าเราไม่ได้ลงสัตยาบันที่รับรอง
อ่า อืม
แล้วผมบอกเลยว่า หลังจากที่เรายกเลิกมันยังมีกฎหมายสากล ที่เป็นหลักอ้างอิง
ครับ
แม้แต่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็มี อนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่กับ สนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดที่สยามฝรั่งเศสทำไว้
ค่ะ
อ่า
ซึ่งอย่าลืมว่าไอ้สัญญานี้เนี่ยเราไม่ได้รับรองหนึ่งต่อสองแสนนะแผนที่หนึ่งต่อสองแสน หรือแม้แต่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยเราก็ยังมีกฎหมายอันคอสซึ่งเป็นกฎหมายทางทะเลระหว่างประเทศที่เป็นหลักให้เราเกาะไว้ในการ ในการกำหนดเขตแดนของประเทศไทยเรา
อืม
งั้นไม่ต้องกลัวครับว่าเราไม่มีหลักในการในการ ยึดเป็นแนวซึ่งถือว่าเป็นหลักสากลด้วย
ฟังคุณหมอแล้วนี่คือถ้าที่ฟังดูนี่อันตรายของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เนี่ยคือไปรองรับรับรองแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเอาไว้ในอยู่ในแปดเก้าข้อใช่ไหมหรืออย่างนั้นหรือเปล่า
ถูกต้องครับมันอยู่ในข้อหนึ่งคอควายอยู่แล้วที่ไปไปพูดถึงเรื่องแผนที่
หนึ่งคอควาย
หนึ่งคอควาย
ไปรับรอง
แล้วอย่าลืมว่า ฮะเราเราไปรับรองไว้มันก็มีเอกสารที่อยู่แนบอยู่ใน เอ็ม โอ ยู อยู่แล้ว แล้วอย่างนี้ก็เถียงในเมื่อคุณยึดหนึ่งแสนที่หนึ่งต่อสองแสนเรายึดหนึ่งต่อห้าหมื่นคุยร้อยปีก็ไม่จบ
อืม
แล้วสุดท้ายก็สร้างปัญหามาตลอดเห็นไหม ในรายงานน่ะ เขมรละเมิดมาประมาณหกร้อยกว่าครั้งอ่ะ
ครับ
แล้วผมก็เชื่อว่าสงครามที่เกิดขึ้นก็เพราะเขมรละเมิด แล้วอย่างนี้คุณปล่อยไว้ทำไมล่ะแล้วเมื่ออย่างนั้นก็ไม่จบ
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้ก็ยกเลิกไปเลยแล้วค่อยหาจังหวะให้เหมาะสมในอนาคตสถานการณ์นิ่งเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกันแต่เราก็ยึดในหลักสากลของเราไว้ว่าแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเป็นหลักสากลเราก็ยึดตามกรอบของเราไว้แค่นี้เอง
ถ้าบางคนบอกว่าถ้าไปแก้ไข
โอ้
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วไปแก้ไขเรื่องแผนที่อย่างเดียวได้ไหม ฟังขึ้นไหม
คือเราเราต้องยอมรับว่าวันนี้เนี่ยเขมรละเมิด
ครับ
เกือบจะทุกข้อ
อืม
แล้วคุณปล่อยไว้ทำไมล่ะ มันก็เหมือนที่สำราญน้องหมิวทำสัญญากับเพื่อนบ้านไว้อะ
อืม
ถ้าเขาละเมิดตลอดแต่เราเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะแล้วก็เคารพกติกา แต่อีกฝ่ายหนึ่งละเมิดตลอดถึงวันนึงเราก็ต้องหยุดบอกยกเลิกงั้นไม่เอาละเดี๋ยวค่อยเจรจากันใหม่
อืม
ถึงวันดีค่อยมาเจรจากันใหม่แต่วันนี้เขมรละเมิดมาตลอดอ่ะ ละเมิดมาหกร้อยกว่าครั้งอ่ะแล้วจะปล่อย เอ็ม โอ ยู นี้ไว้ทำไม
อ่า
เพราะผมก็มองไม่เห็นประโยชน์ใดๆที่คุณปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้
เขาก็อ้างนั่นแหละครับจะได้มีกรอบในการเจรจามี
อืม
เจ บี ซี <laughs> อะไรประมาณนี้นี่คือประเด็นหลักนะ
อ่าก็เขา
อ่า
<laughs> เราก็เห็นอยู่แล้วเขาไม่เคยปฏิบัติตาม เจ บี ซี เลย
อืม
อ่า
มันอยู่ในข้อที่แปดซึ่งเป็นหัวข้อสำคัญนะฮะในทั้งหมดเก้าข้อของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แล้วคุณตั้ง เจ บี ซี ตั้ง จี บี ซี ตั้ง อาร์ บี ซี และคุณไม่เคยปฏิบัติเลย
ค่ะ
แล้วจะมีไว้ทำไม
อ๋อ
สรุปคุณหมอก็คือบอกว่ายกเลิกได้เลยโดยรัฐสภาโดยมติครม.นี่แหละประมาณนั้นใช่หรือไม่
ผมกำลังผมกำลังคิดว่าในเมื่อคุณเริ่มต้นคุณไม่ได้ผ่านรัฐสภา
อ๋อ
นั้นการยกเลิกก็ใช้มติครม.ไม่ต้องผ่านรัฐสภาแต่เมื่อคุณเริ่มต้นคุณไม่ได้ผ่านรัฐสภา คุณไม่เคยทำประชามติถามประชาชน ผมจึงมองไม่เห็นประโยชน์อันใดที่คุณจะต้องมาทำประชามติ แต่โอเคถ้าคุณให้เกียรติสภาคุณอาจจะปรึกษาหารือกับทางรัฐสภานั้นพอฟังได้เพราะถือว่าเป็นตัวแทนประชาชน แต่อย่าลืมนะว่าเริ่มต้นนะคุณทำตามใจชอบจากรัฐบาลวันนี้รัฐบาลควรจะกล้าใช้ภาวะผู้นำในการตัดสินใจสิ่งเหล่านี้
อืม นี่เขาบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเรายกเลิกไปแล้วเนี่ยคุณหมอคะมันจะเกิดอะไรขึ้นตามมาคะ
ผมไม่คิดว่าจะมีอะไรนะ เราก็ยึดกรอบตามแนวหลักสัญญาสากลที่เคยกำหนดมันไว้เช่น เรามีอนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่ สัญญาฝรั่งเศสกับสยามหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดเราก็ยึดตามแนวเพียงแต่ว่าแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเราไม่เคยให้การรับรองนะ นักประวัติศาสตร์ออกมายืนยันว่าประเทศไทยไม่เคยให้การรับรองแผนที่นี้ทำไมเราจะต้องไปฟังเขมรในเรื่องแผนที่นี้เราก็ยึดหลักแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นของเรา
ค่ะ
บางคนบอกว่าถอยกลับไปอนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่
อืม
หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนี่โอ้โหเราจะสูญเสียแบบเขาพระวิหารอีกหรือเปล่า บางคนก็จินตนาการไปอย่างนั้นนะคุณหมอโอ้เรื่องนี้เนี่ยต้อง
คือ คือเพราะว่าคุณกลัวเขมรมากไปเอง
<laughs>
ถ้าเรายึดในแนวของเราเนี่ยเราจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นเพราะเราไม่เคยไปละเมิดเขานะ
ค่ะ
อืม
มีแต่เขาเนี่ยเข้ามาบุกรุกละเมิดเราแม้แต่ขนาดนี้เห็นไหมในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่ง
อ่า
อืม
ก็มีปัญหาที่เขาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข เราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยวันนี้เขาละเมิดตามหลักเขตเขตแนวของเราอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เขมรยังไม่สนใจอะไรเลย
ถ้าเลิกเอ็ม
มันเป็นว่าเราหน่อมแนมเกินไป
โอยูสี่ ยกเลิก เอ็ม โอยู สี่สามนี่ท่านผู้ชมบอกว่าแล้วจะหลักเขตแดนที่ปักกันไว้เนี่ยมันจะลบไปเลือนลบเลือนมาด้วยหรือเปล่า
อืมอืม
คือคืออย่างน้อยเนี่ยสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสมันมีอยู่
ลบไหมคะ
อ่า
มันก็คือตามแนวนั้นอยู่แล้ว
อ๋อหมุดมันมีอยู่
แล้วก็โอเคคืออย่าลืมว่าในอนุสัญญาและสนธิสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดมันอยู่ มันยังอยู่อยู่แล้วและมันมีรายละเอียดของบันทึกรายงานการประชุมที่เป็นรายละเอียดประกอบ ของสิ่งที่ที่ได้มีการลงนามกันไว้
ครับ ครับ
เราก็เอานั้นมาเป็นแนวไว้แต่ผมต้องย้ำมาปัญหาคือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่เราไม่รับรองคุณจะเอาเข้ามาทำไมล่ะ
อืม อืม
อืม
หัวใจอยู่ตรงนั้นครับครับ
ค่ะ
อ่าใช่ใช่
โอเคครับเอาละครับเรื่องนี้ยังต้องทุ่มเถียงกันต่อนะครับกว่าจะลงประชามติหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
ก็น่าห่วงนะคุณหมอนะอ้าววันหลังค่อยคุยกันต่อคุณหมอ
แต่ผมอยากจะย้ำอยากอยากจะย้ำนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวว่าผมคัดค้านที่รัฐบาลจะโยนภาระให้ประชาชนนะ
ค่ะ
อืมครับ
ผมคัดค้านอย่างยิ่งเพราะว่าจะสร้างปัญหาความเสียหายกับประเทศชาติเราเอง
โอเคครับชัดเจนครับ
ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ
ขอบพระคุณนะครับคุณหมอครับ
สวัสดีนะคะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะ
คุณหมอ ก็เป็นประธานพรรคไทยภักดีกำลังจะมาเป็นหัวหน้าอีกแล้ว
อืมอืม
เพราะใกล้เลือกตั้ง เห็นดูในเพจเมื่อกี้นะ จะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดี
ค่ะ แต่เรื่องของการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ในมุมของคุณหมอวรงค์เห็นด้วยว่าต้องยกเลิก แต่ไม่ควรผลักภาระให้กับประชาชนสาเหตุที่ต้องยกเลิก ในส่วนของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็คือมันคือการไปรองรับแผนที่ หนึ่งต่อสองแสน และ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ปัญหาก็คือเหมือนเราไปรองรับแผนที่แนบท้ายของกัมพูชาที่ขีดผ่ากลางเกาะกูด
ใช่
เดี๋ยวมีเวลามาเจาะรายละเอียดกันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นสินค้าได้นะคะ ในช่วงอยู่ดีกินดีค่ะ